เมนูน้ำเงี้ยวของภาคเหนือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือดอกงิ้วค่ะ หลายท่านหลายคนอาจจะเคยรู้จักต้นงิ้วมาแล้ว วันนี้บีจะพามาดูดอกงิ้วกันค่ะ ดอกงิ้วจะมีทั้งสีแดงแล้วก็มีสีส้ม อันนี้ก็แล้วแต่ต้นบางต้นก็จะเป็นสีส้ม บางต้นก็จะเป็นสีแดง ส่วนตัวบีเองอะบีไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเก็บกันไหมแต่ภาคเหนือฤดูนี้เลยนะคะ ที่เขาไปเก็บดอกงิ้วกัน มันจะอยู่ตามทุ่งนา ดอกงิ้วก็เกิดมาจากต้นงิ้วนี่แหละค่ะ แต่ว่าต้นงิ้วมีไว้ให้คนตกนรกปีน <laughs> ส่วนดอกงิ้วก็มีไว้ให้คนเหนือไปเก็บค่ะ <laughs> ก่อนอื่นบีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเสียงบีตอนนี้มันยังเป็นไข้เป็นหวัดอยู่ ส่วนวิธีการเก็บดอกงิ้วง่าย ๆเลยค่ะ แค่เก็บมาแล้วก็แกะเปลือกส่วนนอกออกเสร็จแล้วก็รูดเกสรเขาออกให้หมดนะคะ แล้วมันจะมีเกสรอันนึงที่อยู่ตรงกลางที่อันใหญ่ๆ อันนั้นก็ไม่เอานะเอาออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดไว้จนกว่ามันจะแห้ง แห้งที่สุดเลยไม่งั้นมันจะขึ้นเชื้อรา ต้นงิ้วส่วนใหญ่ก็จะมีความสูงที่สูงมากนะคะ ทุกคนอยู่ที่ไหนก็เห็น อยู่ที่บ้านดูไปก็ยังรู้ว่าต้นงิ้วต้นนี้ออกดอกแล้ว เพราะว่าต้นของเขาจะมีความสูงมาก พอเขาออกดอกเราอยู่ไกลแค่ไหนก็มองเห็นนะคะ เพราะดอกมันเป็นสีแดงด้วย ดอกงิ้วนอกจากจะใส่น้ำเงี้ยวแล้วคนภาคเหนือก็จะเอามาใส่ในแกงแคบ้าง หรือว่าแกงผักต่างๆบ้างนะคะ ถ้าใครไม่เคยกินดอกงิ้วนะบีจะบอกว่ามันไม่มีรสชาติอะไรหรอก เราเอาใส่แกงอะไรก็รสชาติแกงอันนั้น แต่ว่ามันจะมีความเหนียวความเป็นเส้นถ้าใครชอบกินอะไรเหนียวๆอ่ะบีแนะนำเลยอร่อยมากบีชอบมากทำน้ำเงี้ยวครั้งหนึ่งนี่บีต้องใช้ดอกงิ้วเยอะมากนะคะ เพราะส่วนตัวบีจะชอบกินดอกงิ้วเยอะ ดอกงิ้วถ้าเราเอาไปตากแห้งแล้วเขาจะมีความเบาเบามาก มันก็เลยทำให้ราคาดอกงิ้วแห้งราคาแพงนั่นเองค่ะ ก่อนที่บีกับป้าจะพากันไปเก็บดอกงิ้วป้าก็เดินมาถามบีว่าจะเอาดอกงิ้วกลับญี่ปุ่นไหมบีก็เลยบอกว่าเอากลับ ก็เลยต้องพากันไปเก็บดอกงิ้วนะคะ เพื่อจะเอากลับญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ กว่าเราจะเก็บได้เยอะๆ เราต้องไปหลายวันมันไม่ได้ไปวันเดียวนะคะ ต้องไปทุกวัน เพราะว่าดอกงิ้วมันจะหล่นทุกวัน แต่มันไม่ได้หล่นทั้งต้น มันจะหล่นมาแค่วันละไม่กี่ดอกเท่านั้นเอง ถ้าเราไปช้าบางทีก็คนอื่นมาเก็บไป เพราะคนเหนือส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บดอกงิ้วที่เกิดตามธรรมชาติกันค่ะทำกันแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว ทุกครั้งที่ผ่านมาบีให้แม่ส่งไปให้ตลอดนะคะ บางทีก็ซื้อเอาบ้างป้าเก็บเอาบ้าง แต่รอบนี้มีโอกาสก็เลยมาเก็บเองตากเอง แล้วก็จะเอากลับญี่ปุ่นด้วยตัวเองค่ะ